สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักของป้านานะคะ มาลุ้นเหรียญที่ส่งมาจากคุณเอกราชนะคะโหห่อมาซะ คุณเอกราช มาจาก สุพรรณบุรี อ่าเหรียญของเขาอ่ะมีไม่เยอะไม่ไม่มีอะไรมากนะคะเขาจะส่งมาครั้งละไม่ไม่เยอะค่ะประมาณเนี้ย มีแบบอ่า โน่นนี่นั่นนิดนิดหน่อยๆก็ส่งมานะคะได้นะคะเนี่ยค่ะส่งมาแบบนี้ค่ะแพ็คส่งมา โอ้โห ดีจังเลยบับเบิ้ลเอาไว้เนี่ยค่ะเหรียญเขามีไม่เยอะนะคะมี เหรียญเนี่ยเหรียญสมเด็จย่าเหรียญที่เพิ่งออกใหม่นะคะปกติเหรียญนี้ป้านาไม่ได้รับซื้อนะคะเหรียญเพิ่งออกใหม่เป็นเหรียญใหม่ที่ยังกรมเขาให้แลกค่ะตอนนี้กรมก็ยังมีอยู่นะคะเหรียญนี้นะคะนะคะหลายคนนะคะดูเลยนะคะถ้าใครคิดจะส่งมานะคะเหรียญนี้ไม่ต้องส่งค่ะ สองห้าหกสี่นะคะเนี่ยค่ะเหรียญใหม่เหรียญสมเด็จย่าเหรียญนี้กรมยังมีแลกอยู่นะคะเหรียญนี้ไม่รับซื้ออ่ะมาก็ไม่เป็นไรส่งมาแลกก็คือแลกได้หน้าเหรียญให้นะคะคือคือเขาเขาไม่เก็บแล้วแหละเขาก็รวมส่งมาทั้งหมดที่ที่ ที่เอ่อเป็นเหรียญเขาเขาส่งมาหมดอันนี้ ค่ะอันนี้นะคะเหรียญสิบบาทปีสองห้าสี่สองอันนี้ป้านารับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทค่ะ เหรียญสิบบาทสตังทอนนะคะที่ป้านาบอกว่ารับสตังทอนมาพลิกดูพศนี่เลยนะคะอันนี้จะเป็นสองห้าสี่สองค่ะราคาที่รับซื้อก็คือเหรียญละยี่สิบบาทเนี่ยค่ะเหรียญปกติเลยเหรียญหมุนเวียนธรรมดาเนี่ยค่ะ นะคะ ก็ได้ยี่สิบบาทแต่ที่เขาส่งมานะคะต้องหลายๆอย่างแบบนี้ถึงจะคุ้มนะคะอย่างของคุณเอกราชป้านาก็บอกเขาแล้วว่าเขาส่งให้ดูแล้วนะคะป้านาก็บอกว่ามันจะไม่คุ้มค่าส่งนะ นะคะถ้าส่งมาแบบน้อยๆอ่ะไม่เยอะอ่ะระวังเดี๋ยวป้านาเป็นห่วงเขาไงคะป้านากลัวจะไม่คุ้มค่าส่ง ค่ะ นะคะต้องดูต้องคิดให้ดีนะคะเหรียญสองเหรียญไม่ต้องขายนะคะจะไม่คุ้มค่าส่งค่ะ อ่ะค่ะมาดูต่อกันนะคะอันนี้ก็จะเป็น สิบบาทค่ะถุงนี้นะคะเป็นสิบบาทตังทอนพศสองห้าสี่หนึ่ง นี่ อันนี้ได้แปดสิบบาทอ่ะอันนี้ก็ยังจะคุ้มอยู่เพราะว่านี่เหรียญละแปดสิบบาทใช่ไหมคะ เหรียญละแปดสิบบาทสี่เหรียญก็ สอง สองร้อยสี่สิบ ก็โอเค นะคะสองร้อยสี่สิบก็ได้อยู่ค่าส่งก็ประมาณไม่ไม่กี่สิบบาทมั้งนะคะ ค่าส่งก็อันนี้ก็กำไร ต้นทุนเขาสามสิบบาท นะคะ ต้นทุนสามสิบบาทกำไรเขาก็ได้ไป หกสิบร้อยแปดสิบ ใช่ไหม เจ็ดสิบ กำไรได้ไปสองร้อยสิบบาทโอเคเห็นไหมคะสี่หนึ่งทั้งหมดสามเหรียญหน้าเหรียญก็คือสามสิบบาทนะคะก็ขายได้ ขายได้ สองร้อยสี่สิบค่ะ สาม สิบบาทห้าสาม สิบบาทสองห้าห้าสามเป็นนักรับซื้อสิบห้าบาท ค่ะ เหรียญสิบบาทพศสองห้าห้าสามนะคะ เหรียญละสิบห้าบาทเนี่ยถ้าส่งมาเยอะๆอย่างนี้นะคะรวมๆค่ะถ้ามีเหรียญสองเหรียญเนี่ยไม่ต้องส่งนะคะไม่คุ้มค่าส่ง มีจดหมายเดี๋ยวค่อยอ่านดูเหรียญก่อนเนาะ เหรียญเหรียญห้าหงปีสามศูนย์รับเหรียญละ รับซื้อเหรียญละเจ็ดบาท เหรียญหนึ่งบาทสองเก้า ช่อฟ้า ป้าจะพยายามดูให้ยาวไงเขาไม่ยาวเขาสั้น ช่อฟ้าสั้นนะคะก็รับอยู่ที่ร้อยห้าสิบ ถ้าเป็นช่อฟ้ายาวนะคะหนึ่งบาทสองเก้าแบบนี้ถ้าเป็นช่อฟ้ายาวก็จะรับอยู่ที่ห้าร้อยบาท ช่อฟ้าสั้นก็ ค่ะ อันนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาท เหรียญหนึ่งบาทนะคะที่พนักรับซื้อเนี่ยเลยนะคะแสดงว่าเขาเขาแบบเขาเขาซื้อมาสะสมอะนะพอเขาเลิกสะสมนะคะเขาก็ส่งขาย เนี่ย เหรียญหนึ่งบาทนะคะก็จะมีหนึ่งบาท ที่รับซื้อนะคะตามนี้เลยหนึ่งบาท ปีสองห้าสองเก้าจะรับซื้อสองสองสองทั้งสองบล็อกนะคะบล็อก บล็อกช่อฟ้าสั้นและยาว หนึ่งบาทสองห้าสองเก้าบล็อกช่อฟ้าสั้นรับซื้อเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท หนึ่งบาทสองห้าสองเก้าช่อฟ้ายาวรับซื้อเหรียญละห้าร้อยบาทนะคะหนึ่งบาทแบบนี้เลย เนี่ยค่ะเหรียญหนึ่งบาท ดูดูตรงพศนะคะ ดูพศขายได้เลย อันนี้จะเป็นหนึ่งบาทเรือหงส์ สองห้าสองศูนย์รับซื้อเหรียญละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ หนึ่งบาทวัดปีสองห้าสองห้ารับซื้อเหรียญละ หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ เหรียญ หนึ่งบาทตราแผ่นดินสองพันห้าร้อยห้าค่ะหนึ่งบาทตราแผ่นดินสองพันห้าร้อยห้ารับซื้อเหรียญละสี่บาท ดูจดหมาย ค่ะส่งเลขที่บัญชีมาทำรายการมาว่าเหรียญอะไรบ้างที่ส่งมาตามรายการนี้นะคะเดี๋ยวป้านาถก็คิดเงินบวกเงินให้เลยง่ายค่ะสะดวกกับคนซื้อและคนขายนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะเจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะป้านาถ เนี่ยป้านาถจะต้องมาไลฟ์ให้ดูทุกครั้งที่มีคนส่งเหรียญมาขายนะคะจะได้รู้จะได้ยืนยัน ชัดเจนว่าป้านาถรับซื้อจริงนะคะรับซื้อจริง ซื้อจริงขายจริง แล้ว อ๋อสลับ นะคะวิธีการและขั้นตอนการส่งขายก็เนี่ยค่ะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาแล้ว ถ่ายรูปเหรียญส่งมาให้ดูในไลน์นะคะรับไม่รับบอกบอกเลยนะคะราคาเท่าไหร่ก็บอกเลยค่ะ นะคะตกลงซื้อขายกันก็ให้ที่อยู่จัดส่งส่งของมาแบบนี้นะคะของถึงแบบนี้เช็คของเสร็จเรียบร้อยก็โอนตังค่ะแค่นี้เองนะคะไม่มีไม่ไม่มีอะไรสลับซับซ้อนห้ามโอนตังให้คนซื้อนะคะห้ามเด็ดขาดโอนตังให้คนซื้อไม่มีการโอนเงินให้คนซื้อนะคะคนขายต้องได้เงินนะคะคุณต้องได้เงินเท่านั้นนะคะคุณคุณคนจะขายแล้วจะมาโอนตังให้คนซื้อเป็นไปไม่ได้นะคะทุกคนค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ